หยุดปัญหาผมร่วง ผมบางและหัวล้าน หมดปัญหาสิ้นเยื่อขาดใยกันสักที เพราะพัดสัน Herbal Hair Tonic ผลิตภัณฑ์บำรุงและปกป้องเส้นผม ของดีพลูตาหลวงที่จะช่วยบำรุงรากผมให้แข็งแรง กระตุ้นการงอกของเส้นผม ลดการหลุดร่วงของเส้นผม ช่วยให้เส้นผมนุ่มขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ พัดสัน Herbal Hair Tonic ใช้ฉีดพ่นให้ทั่วหนังศีรษะ และทำการนวดเบาๆ โดยไม่ต้องล้างออก เพื่อให้สมุนไพรซึมลงหนังศีรษะ ใช้ต่อเนื่องเช้าเย็น หรือบ่อยครั้งตามที่คุณต้องการ พัดสัน Herbal Hair Tonic เป็นสารสกัดจากสมุนไพร100%ปราศจากสารเคมีและแอลกอฮอล์ภายใต้ลิขสิทธิ์ผลิตและจัดจำหน่ายโดย ห้างหุ้นส่วนจำกัดนรากรคอสเมติก โทร 038 722 428 และ 081 295 6577 หรือตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน ผมร่วง ผมบาง และหัวล้าน ใช้พัดสัน Herbal Hair Tonic
ฟังฟังฟัง เสียงดังเริ่มมาอีกแล้วเปิดเครื่องสิครับรับฟังให้มันแจ๋วสุรพลมาแล้วเปิดเครื่องให้ดังๆ
ฟังฟังฟังเสียงเพลงเริ่มดังอีกแล้วเปิดเครื่องสิครับรับฟังให้มันแจ๋วสุรพลมาแล้วเปิดเครื่องให้ดัง
สาวแก่แม่ไม่ติดกรอพอได้ยินร้องอ๋อว่าชื่นใจเสียจังได้ยินแต่เสียงไม่เห็นรูปนึกว่าหลอดเจอตัวจริงร้องอ๋อไอหมอนี่หัวล้านจัง
ฟังฟังฟังเสียงเพลงเริ่มดังอีกแล้วเปิดเครื่องสิครับรับฟังให้มันแจ๋วสุรพลมาแล้วเปิดเครื่องให้ดัง
เพลงฮิตติดใจแฟนๆใครได้ยินวิ่งแจนเริ่มเปิดเครื่องรับฟังคนแก่กินมากลากตะบันออกมาโขลกเคหัวล้านดังปกว่าอย่าเอ็ดไปยายจะฟัง
ฟังฟังฟังเสียงเพลงเริ่มดังอีกแล้วเปิดเครื่องสิครับรับฟังให้มันแจ๋วสุรพลมาแล้วเปิดเครื่องให้ดัง
ดอกฟ้าที่อยู่เมืองไทยพอได้ยินชอบใจแย่งกันเปิดเสียงดังเตี่ยชอบฟังงิ้วลูกสาวชอบฟังเพลงต่างทะเลาะกันเองเพราะแย่งเพลงกันฟั ง
ฟังฟังฟังเสียงเพลงเริ่มดังอีกแล้วเปิดเครื่องสิครับรับฟังให้มันแจ๋วสุรพลมาแล้วเปิดเครื่องให้ดัง
แม่ค้าผักเปิดเครื่องฟังเพลงต่างก็เถียงกันเองว่าเพลงใครเธอชอบฟังบางชอบชรินบางก็ชอบสุรพลตบตีกันปี้ป่นจนวิทยุแทบจะพัง
ฟังฟังฟังเสียงเพลงเริ่มดังอีกแล้วเปิดเครื่องสิครับรับฟังให้มันแจ๋วสุรพลมาแล้วเปิดเครื่องให้ดัง
แฟนเพลงตั้งกันเองเป็นคณะต่างไม่ยอมลดละเขียนจอหมอมาขอฟังบางสมัครเป็นเขยบางลงเอยเป็นลูกสาวเขียนจดหมายทีละคราวซื้อสแตมจนหมดสตางค์
ฟังฟังฟังเสียงเพลงเริ่มดังอีกแล้วเปิดเครื่องสิครับรับฟังให้มันแจ๋วสุรพลมาแล้วเปิดเครื่องให้ดัง
doonangdang.com doonangdang.com. อยากดูหนังดัง อยากดูหนังดี สมัครได้ฟรี ไม่มีวุ่นวาย doonangdang.com doonangdang.com. จ่ายเพียงครั้งเดียว ที่สุดคุ้มค่า ไม่มีเสียเวลา ดูหนังออนไลน์ อยากดูภาพยนตร์ง่ายๆ เพียงคลิกไปที่ www.dunangdang.com คุณจะได้พบกับภาพยนตร์ที่คอยเสิร์ฟให้คุณถึงบ้านแบบบุฟเฟ่ต์จ่ายครั้งเดียวดูได้ไม่อั้น ผ่านอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 081-295-6577 และ 080-172-1234